ในมุมหลังบ้านเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าคนที่เข้ามาดูเราเนี่ยเป็นใครบ้าง กลุ่มอายุยังไง สนใจอะไรเป็นพิเศษ อย่างเวลาเราโพสต์รูปบ้านนะครับ บ้านแบบไหนโดนใจลูกค้า
พฤติกรรมผู้บริโภคในยุคนี้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทำให้หลายแบรนด์ต้องหันมาปรับตัวให้ทันในยุคออนไลน์ ยุคที่ผู้บริโภคซื้อสินค้า และเลือกดูสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คืออีกหนึ่งธุรกิจที่ทำการตลาด digital marketing อย่างหนัก สยามมั่นคง คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่โหมทำตลาดออนไลน์ ทั้งเพจ Facebook Instagram ผ่านบล็อกเกอร์ออนไลน์ โดยให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้าน และนำข้อมูลหลังบ้านมากำหนดเป็นกลยุทธ์ในการตลาดต่อไป ซึ่งได้ผลดีเป็นอย่างมาก
ของเราอะครับจะพัฒนามาแล้ว 3 โครงการ ตอนนี้กำลังก่อสร้างโครงการที่ 4 อยู่ครับ หลักๆก็จะยึดโซนรังสิตคลองหลวงเป็นหลัก จะเรียกว่าเป็นคุ้นชินกับพื้นที่โซนนี้มากกว่าครับ โซนคลองหลวงเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าเหมือนจากดั้งเดิมเนี่ยโซนที่บูมก็จะเป็นโซนลำลูกกา ขยายมาโซนธัญบุรีคือรังสิตนครนายก ตอนนี้มันก็ตัวเมืองมันก็ขยายกระจายขึ้นมา ก็โซนคลองหลวงเนี่ยก็มีการขยายเติบโตที่ดีครับ ก็จะมีทั้งท้องถิ่น ทั้งมหาชนก็มาลงกันเยอะครับโซนนี้ เรื่อง location ก็ส่วนหนึ่ง แล้วพอคนมาเลือกอาศัยชานเมืองเนี่ยเขาอาจจะต้องการพื้นที่ที่มากขึ้น อย่างเช่นแบบการอยู่อาศัยที่อาจจะไม่ได้แบบแออัดมาก มีพื้นที่ที่แบบเขาสามารถใช้ชีวิตกิจกรรมของเขาได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ อาจจะด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย คนอาจจะเริ่มเปลี่ยนจากการอยู่อาศัยในเมืองในคอนโด อยากจะมาอยู่อาศัยพื้นที่ที่แบบเป็นส่วนตัวมากขึ้น รวมทั้งหลังเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ย มันทำให้คนสามารถ work from home ได้ ก็คนอาจจะมองถึงความมีตัวตนของตัวเองมากขึ้น รวมทั้งพวกคอนเซปต์โครงการหรือว่า ความเชื่อถือของแบรนด์อะไรเงี้ยครับ
ก็มีการทำเพจใน Facebook อะครับ แล้วก็การยิง ad ทั่วไป แล้วก็ เหมือนเราจะสื่อสารกับลูกค้าโดยตรงอะครับในการพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ครบถ้วน มีการใช้ LINE แอดเข้ามาเสริมครับผม แล้วก็ ก็จะมีการทำเชิงวิดีโอคอนเทนต์มาเสริม รวมถึงการแชร์ข้อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการอยู่อาศัย หรือว่าเทรนด์การตกแต่งบ้าน การเข้าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้ามาแทรกเรื่อยๆครับ พฤติกรรมผู้บริโภคปัจจุบันเนี่ยคนจะเลื่อนฟีดโทรศัพท์ค่อนข้างไวมากๆเพราะฉะนั้นเพียงเสี้ยววินาทีที่เราจะจับลูกค้าได้ให้เลื่อนฟีดกลับมาดูเราเนี่ยก็ต้องเน้นภาพเน้นตัวอักษรให้โดนลูกค้าครับแคปชั่นต่างๆจะเน้นกระชับแล้วก็ตรงไปตรงมาครับต้องมีคำที่ค่อนข้างโดนเลยสำหรับผู้บริโภคครับสำหรับความยาววิดีโอถ้ามันก็จะมีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวอะครับถ้าเกิดแบบสั้นเนี่ยเราก็จะเน้นบรรยากาศเลย ประมาณสัก1นาทีหรือไม่เกิน2นาทีอะครับเพื่อให้คนได้ติดตามแต่สำหรับวิดีโอยาวเนี่ยก็จะเน้นการรีวิวตัวบ้าน ให้เห็นพื้นที่ใช้สอยในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ในมุมหลังบ้านเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าคนที่เข้ามาดูเราเนี่ยเป็นใครบ้างกลุ่มอายุยังไงสนใจอะไรเป็นพิเศษแล้วก็อย่างเวลาเราโพสต์รูปบ้านนะครับบ้านแบบไหนโดนใจลูกค้าบรรยากาศแบบไหนโดนใจลูกค้ามันทำให้เรากลับมาคิดว่าเวลาในการออกแบบบ้าน ควรจะออกแบบบรรยากาศแบบไหนลูกค้าถึงจะชอบอะไรเงี้ยครับเหมือนเราก็ดูฐานข้อมูลลูกค้าครับว่าเขาสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือว่า ad ตัวไหนที่เขาไม่ได้สนใจเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาจับกลุ่มต่อว่าควร จะมุ่งการตลาดไปในแนวไหน แต่ว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จอะครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดบางอาทิตย์ ad แบบนี้ใช้ได้ อาทิตย์ถัดมา ad แบบนี้ใช้ไม่ได้ละเพราะฉะนั้นเราต้องดูเทรนด์ลูกค้าตลอดว่าเขาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตามอะไรอย่างเงี้ยครับ กลุ่มแรกก็คือจะเป็นคนในพื้นที่แล้วก็จะยิง ad เข้าคนในพื้นที่เลยเพื่อให้เขาเห็น ad เราอะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในโซนในพื้นที่เราแต่ว่ามุ่งเน้นไปว่าเขาสนใจเกี่ยวกับพวกการออกแบบการตัวบ้านอะไรต่างๆ บางทีแต่ละสัปดาห์ก็ไม่เหมือนกันละ ก็ต้องคอยเรียนรู้แล้วก็ดูหลังบ้านนะครับว่า ad ตัวนี้ที่เรายิงไปเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลนะเราต้องเปลี่ยนทันทีครับหรือว่าต้องกระจายการยิง ad อย่างใน IG ก็จะเน้นค่อนข้างเน้นบรรยากาศของตัวบ้านค่อนข้างเยอะครับจะไม่ได้เน้น hard sell เลย อย่างการใช้เอเจนซี่เนี่ยคนที่ติดตามเอเจนซี่คือกลุ่มคนที่กำลังหาบ้านอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นการใช้เอเจนซี่มาช่วยรีวิวบ้านเนี่ยมันได้ตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็สร้างยอดขายให้ได้ผลค่อนข้างดีครับ มันไม่สามารถทุ่ม 100% ให้กับการตลาดออนไลน์ได้แต่มันจะ weight น้ำหนักไปว่าช่วงนี้ ออนไลน์คนเท่านี้ออฟไลน์คนเท่านี้ หรือบางช่วงที่กระแสสังคมมันมีประเด็นต่างๆที่เยอะ ออนไลน์เราก็จะแผ่วลงนิดนึงเพราะว่าเราก็ไปสู้กระแสสังคมไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะไปเน้นทางออฟไลน์แต่ช่วงไหนที่เราสามารถจับจุดได้เราก็จะไปพุ่งออนไลน์มากขึ้นครับ